ครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่น้องนี่ มาเก็บผักกามครับนี่กำลังเริ่มพอจุบจุบจิบจิบนี่ครับ
หนึ่ง
โอ้ ผมจะเก็บเด้อครับเอาไปดองครับพี่น้องผักกุ้มมือผักกามนี่ครับนี่ แต่ละภาคเพิ่นเอื้อนบ่คือกันครับนี่ โอ้กระตาใหญ่กว่าผักกามแฮง
เอาไปเกี่ยวไว้ก่อนเด้อ
อืม
แต่ไม่ขี้ขั้วหลายแห่ง
ขี้กล้วยหลาย นี่ครับ
คือดอกน้อยแรง
มันบ่ทันใหญ่เนาะซ้ำนี่แหละกำลังเจียวเสียบ นี่ครับขันบ้านมันก็บ่เสียบพี่น้อง เออ เจียวป่นปลา ไอ้เขียว มาซอยเก็บนะมะตาจะเอาลงให้เก็บ
มันเป็นอย่าง
มายาก่อนเด้อ้
โอ อาตุกมาเก็บพี่
เอาดอกบานเนาะ
อี
เอา นี่โอ้ย
ตูเก็บ เก็บสีเขียวๆเลย
เออ เออ
หล่นเบิดเนาะ
เก็บใส่ตะกร้าเลย
ใส่ตาเร็วแม่เจียวดีแต่เท่
ไม่มีบอ
ฮะ
แล้วมีไม่รู้ดอหนูมี
โอ้หนูหมดแล้ว
ใส่เอาคู่แล้วเว้ย
เบิดหนาวเลย
อ่า ใส่บ่วงเอาไปกินหมดแล้ว
ขม
มา
กินบ่ตลาดสิเฮ็ด
เป็นหยัง
บ้าไปเก็บมาหวนบ้า
กินเองกินเอง
ไปเยี่ยมกันเถอะ
กินหนู
ไปเงินกันเถอะ
ไปเยี่ยมกันเถอะ
<laughs> ทาละเบื่อดิ อันอันไทยอีหยังก็ลงอ่ะ ไทยอีหยังก็
งานกันเถอะไปงานกันเถอะ
กำแพงเพชร
ว่าไทยกำแพงเพชร ไปเงินกันเถอะ
เพื่อ
ตาบ่ท่านไปดอกบ่ท่านคำ
เดี๋ยว
แม่น
ฮะ อ๋อ
ตัวขี้ควายต้น
อืม โอ้กำลังงามเลย อืม โอ้คือเจียวป่นปลาทูนี่แซ่บเด้อพี่น้องนี่
ต้นมันสิตาย
กำลังจุ่มๆครับ
เข้าไป เลย ดี
ป่น
พ่อต้นมันสิตายแล้ว
ปลาทูหนึ่งครับนี่ ไอ้ บ่ตายเอาไฟล่นมัน ออกหลายอยู่เด้อครับนี่เดี๋ยวผมสิขึ้นเบิ่งครับ
ฟิวหูแล้ว รีบกลับเพื่อนเพราะว่าอยากไปเหี่ยไข่มดแดง
โอ้ เหงื่อแตกฉะเลย
ไปแบบ
ตากลับที่ข้อตาบ่
ฮะ
บ่ต้องที
เดี๋ยวตาจะไปเก็บทางนี้กันมาลงมามาเก็บทางนี้ก่อน มันจะมียอดนี่
นี่ดิ
ครับยอดจะเสียบเด้อครับพี่น้อง
ข้างบนเต็มเลย ข้างบนเต็มเลย
อ๋อมีสองกกนะ
อืม
โอ้
อ่ะพี่มันจะล่ม
โอ้ นี่ว่ามาเด็ดเอาหยอดตรงนี้นี่ว่า
อ๋อ
นี่แม่ว่า ใบอยู่นี่
มันต้องมีใบเจียวนะมันจังเสียบ นี่พี่น้องยอดอ้วนกับเจียวเสียบ
ไหน
นี่เต็มเลยนี่
เด้อครับนี่
ตัวหน่อยอะ
เอาใบเออ
เก็บเอาใบมันหมดนั่นแหละ
ไทยเอฟ
ครับนี่ยอดอ้วนนี่เจียวได้หมดเด้อครับนี่
เอา
เป็นผลที่เก็บเอาไปดองใส่กันหมดเลยครับ
เอา เอาถือไปไว้ฝุ่นไม่ต้องเก็บไว้
แต่หัวน่ะ
แต่ว่าใบอ่อนนี่มันเจียวครับ
เอาไปไว้ในใส่ตะกร้า
เสียบ เดี๋ยวออกฝาดฝาดนิดนึงครับ
มองออกไป
โอ้โอ้โอ้กระตาตาเดี๋ยวก็ได้กิ้งเกลือกขี้ต้มเนาะ
โอ้
ต้องใส่อะ
มาพี่มันจะกิ้งลงไปพุ่นแหละถือหิวไปใส่เอาพี่ เออไว้นี่เอา
อยู่ว่าเก็บเสียนวะ
เอาลงมา
เชียน ไม่เชียนหรอกค่ะ
ได้หลายแล้ว
โอ้เต็ม ตัวนี้ตัวใหญ่ เด็ดเร็วๆ
นั่นหล่น
เร็วๆเร็วๆ
เดี๋ยวสงกรานต์จะพาไปหาแม่หมวยนี่
ต้องเด็ดให้มัน
ไปบ่
อืมสิจับให้เอ้า
เอาไป
ฮะ แม่หมวยว่าจะลงไปอีหยัง
เร็วๆเร็วๆ
ต้องไปกินต๊อกต๊อก กินต๊อก
แม่หมวยจะลงไปกำแพงเพชร
ตูก
เออเอาเรื่องไปกินต๊อก
นี่นี่สร้างนี่
โอ้ไปหายใหญ่โอ้หายปิว เร็ว
อะไร
ไปตาเลยหมดหลายเร็ว เร็ว
ถือดีๆ ใส่กับตา
โอ้มันแดงกับหลาย โอ้ ดอกหน่วยอยู่
หุ่นเทิงๆบ้านล่ะ
เออตัวบ้านก็มี มันดอกบ่พร้อมกันไฟล้นมันอยู่นี่ เอา ตาเลย นั่น โอ้ ไปยุ่งเทิงหญ้า
มาแจง
หายหมดมันจะรูดบ่
คือเขาไปดู
ฮะ
ไปดูตื้อ
นี่ครับยอดอ่อนนี่ปลาดองใส่กันครับพี่น้องเสียบแห้งเด้อครับ มันว่าแต่ดอกมันก็บ่ปานใดหรอกครับพี่น้อง
อู้อู้
ต้องได้ใบไปน้ำครับ
พ่อเพิ่นคนอยากขึ้น
ยอดอ่อนนี่ครับ เก็บไว้หมดเด้อลูกว่า
พ่อผมไม่ดี อ้าวโอ้มาแห้งมาเสีย
ปากกา
หลายแฮง
หากันเหนียวก่อน
อืมมันแทงเจ็บแฮง
อ้าวเข้า มาไป
พูนว่าไปทาพูนไป เต็มเลย
น้อยกับน้อย
มันงามบ่ได้เฮ็ดทำมือดีแท้
ดอกคือยังไรเลย
โอ้ยแม่นั่นพกมันเนาะลุงนะเอา
เอาตู้ตะกร้า
ไปไปทางพุ่นมัน
หญ้า
ตู้ไปถือตะ
ปล่อยวะ
ฮะ
เดี๋ยวไปถือตะกร้ามา
โอ้ย หลานหน่อยก็หิวน้ำบัด
รอไปแย่ไข่มดแดง
เอ้า
มาม่า
บ่ได้เอามา
กินน้ำสระบ่
แผล
ที่ต้ม น้ำบาดาล
ใส่ยัง ใส่ยัง
มาม่ากินบ่
ใส่
อยู่ในนี้แหละแนวยำมีตามีแนวให้ยำอยู่
อืม
เอายำ
พูนลงไปยำหม้องอื่น
ไปนั่งห่มไป
ยัง
เอาว่ะ
วางค่ะ
มาที่
เอา ลำเลยบัด เอา
อืม
อืม ตาว่างไว้นี่เด้อ เอาตายำมาจะใจ
ลูกเก็บเนี่ย
พูนไปค่ะเอาตาเก็บไป
เอา
ว่าเอากระตาตรง
เอาดูดูดู
เอามัน เออ เยอะเลย เอามาหมาจะคล้องออกเลย
เดี๋ยวเด้อ
มาหมาออกก่อน
อืม
เฮ้ยบอก
มาเขาถือให้
เอาลงอาตามาตูงแล้วไหม เดี๋ยว อึ๊บ
เดี๋ยว
อาตุกมันสิไปอยู่หยังหัน
ไปดูเอ้ย ขอไปครับ
มันสิดอกอีกอยู่บ่
ดอก กำลังปรุง
อ้า ว้า
ครับ
ตัว
อย่ากรีดหวัง
คันบ่มีเครือมันสิหน่วยหลายอยู่เนาะ พู้นหน่วยเพิ่นว่า
โอ้พี่น้องดอกอลังการครับนี่ผมก็ลืมแนมครับโอ้
ว่าเอ้า
อาตุกเอา โอ้ยหลานหน่อยยากกันเลยพี่น้อง
ว่าให้มัน ไปหูดหยังแบบนั้น
ข้าเด็ดเป็นการการ
เออ
เออ อุ้ยข้าสิยกขึ้นก่อน
เอา อุ๊ยคุณ
อะตุก
เก็บ
เก็บขึ้นมาเลย
ให้หมด
อย่ากำแบบนั้นเก็บเถื่อละอัน
สะบัดขี้ดิดออกนำ
หาเขียว
ปลาไปเก็บนู่นเก็บบ่เบิดดอกนั้น
ก็มันว่าอย่าง
ได้หลายแล้ว
ให้ให้เต็มกับตาเลย
อืม เบิดนี่พอดีแหละ
เอาจนเบิดตุนเลย
มาทีละ
เอาเขียว
เออไข่ลงไปแต่โดนบ่ยอมลง
เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว มานี่ ดอกมัน
อะ
มา
โอ้มันเปลี่ยนเครือเนาะ เก็บยาก
ไปเล่นหูงูแล้วเอ้า
ไปเรียนเด้อ
ยัง
อย่าไปหาจุกหูเด้อ
หูหนู
ผู้ไหนอะ
แล้วก็มือ
อยู่นั่นแหละอย่าไปเรียน
แล้วก็มือหายดอก
นั่งห่มนั่งห่ม
ฟ้า
จึ๊บปุ๊บจึ๊บ
อย่าไปหาเมียอย่างเดียวโอ้ย
โอเซเซ
ว่องหายเมื่อเนาะ เอ้า
อุ้ย
ตกมา
มาแล้วหิวน้ำ
หิวน้ำนะ กินน้ำสระวะ เนี่ยตัวยอดขึ้นบ่ได้
เอาไว้เต็มก่อน มันยังไม่ทันนั่น นะ ว่าเอาตัวนั้นหรอบ่
นี่ดิเอาเลย
พอแล้ว
ฮะ นี่สิ
เก็บ
ไว้มันก็บ้านเนาะสองสาม
ดึงมา
ดึงมา เอ้า ตัวเก็บนั่นเหยียบซะเนาะ
นั่นเต็มตีน
อืม
มาไม่ทำนะ
หยัง
มาไม่ทำนี้
มันเป็นอหยังเนี่ยมันอยากมามันคือเรียนมาก่อน เออ อันนี้ก็เฮือนเนี่ย
ไม่ทำนี้
เดี๋ยวสิไปแล้ว
บ้าดี บ้า บ้าเลย
อิหยัง
บ้าอีก
อิหยัง
บ้าอีกว่า
เบ้าหยัง
บ้าดีไหม
เบ้าหยัง
เขาฝากบอกผีฝาก
ปานนั้นสิไปแหย่ไข่มดแดง <laughs> ไปให้มดแดงกัดบ่เนาะ
แม่ไปมันเลยแหละ
เขียวเอาก็ตามเอาถึงกัน
บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปแหย่มดแดงกับยายแหมขนาดมาส่ำนี้ยังหิวน้ำ
มันหิวร้อน
หิวน้ำ
มาว่าว่าเศร้าเว้ย
อืมหิวนะ
อยากจะหยุดมือจะจะไม่เลย
กลับเงี้ยนก็กลับโลด
ยางไปคนเดียวอ่ะอยู่ไกลเอง
อืม
นี่ ไปเขียวถือกระตาเฮาครับพี่น้องมันนี่ก็ได้หลายอยู่นี่ครับนี่
ไม่กี่ขวด
กระตาบักใหญ่ครับนี่
มาสักที
ผักกุมผักกามครับ
มามามา
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะครับหลานหน่อยหิวน้ำครับ ครับพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไป